พรรคก้าวไกลราชบุรีจัดเสวนาการผูกขาดและการกระจายอำนาจ พร้อมแกนนำพรรคก้าวไกลพบปะชาวราชบุรีอย่างเป็นกันเอง
ที่ร้านเรื่องของโอ่ง พรรคก้าวไกลราชบุรีจัดเสวนาการผูกขาดและการกระจายอำนาจ โดยมีนายพริษฐ์ วัชรสินธุ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเป็นผู้บรรยาย ซึ่งประเด็นหลักประกอบไปด้วยหัวข้อการทลายทุนผูกขาด และหัวข้อท้องถิ่นก้าวหน้า โดยการบรรยายได้อธิบายว่าชาวราชบุรีจะได้ประโยชน์อย่างไรจากการขับเคลื่อนวาระดังกล่าวของพรรคก้าวไกลผ่านระบบรัฐสภา และเปิดพื้นที่ให้ผู้เข้าร่วมได้เสวนาแลกเปลี่ยนร่วมกัน ซึ่งหลังจากการเสวนาได้เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมเสวนาได้ถ่ายรูปกันอย่างเป็นกันเอง ทางด้านนายพริษฐ์ วัชรสินธุได้กล่าวขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีที่ได้ไว้วางใจพรรคก้าวไกล ส่งผลให้คะแนนในระบบบัญชีรายชื่อเป็นอันดับหนึ่งในจังหวัดราชบุรี ซึ่งคะแนนเหล่านี้จะไม่สูญเปล่า เนื่องจากได้แปรเป็นผู้แทนราษฎรจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนในนามของพรรคก้าวไกล และจะทำงานอย่างเต็มที่
คือทุกคะแนนที่พี่น้องประชาชนในทุกจังหวัดนะครับรวมถึงในราชบุรีให้กับ พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่สูญเปล่าอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับทุกความไว้วางใจนะครับที่พี่น้องประชาชนให้กับเรารวมถึงในจังหวัดราชบุรีนะครับที่ในส่วนของบัตรแบบบัญชีรายชื่อเนี่ยให้ความไว้วางใจเราเป็นระดับหนึ่งนะครับทุกคะแนนเสียงทุกความไว้วางใจเหล่านั้นเนี่ยตอนนี้ก็แปลออกมาเป็นผู้แทนราษฎรหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับซึ่งเราก็พร้อมจะทำงานอย่างเต็มที่ใช้ทุกวินาทีตลอดสี่ปีข้างหน้าอย่างคุ้มค่านะครับในการผลักดันการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายว่าถึงแม้เราได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งในส่วนของบัญชีรายชื่อในจังหวัดราชบุรีรอบนี้เนี่ยในระบบแบบแบ่งเขตเนี่ยอาจจะยังไม่มีผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคก้าวไกล ในจังหวัดราชบุรีนะครับแต่เราเชื่อว่าถ้าเราสามารถสะท้อนให้พี่น้องชาวราชบุรีเห็นว่าเราสามารถแปลคะแนนเสียงของพวกเขาออกมาเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นรูปธรรมได้การทำงานอย่างคุ้มค่าภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมมั่นใจว่ารอบหน้าเนี่ย ทางผู้แทนราษฎรจากพรรคก้าวไกลแบบแบ่งเขตในราชบุรีก็จะได้รับได้รับโอกาสและความไว้วางใจจากพี่น้องชาวราชบุรีอย่างแน่นอนครับ
คุณผู้ชมสามารถสนับสนุนการทำงานของทีมข่าวโทรทัศน์ราชบุรีได้ด้วยการแสดงความคิดเห็น กดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพจ เฟซบุ๊ก สถานีโทรทัศน์สีท้องถิ่นราชบุรี ที บี เอส พบกับทันข่าวเด่นได้ในช่วงถัดไปของทางสถานี